สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสามรอบปีสองห้าศูนย์หกในหลวงรเก้าเป็นเนื้อปาก้านะคะพี่สภาพใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญกลมเป็นเนื้ออัมปาก้านะคะพี่หลวงปู่สุข หลังกรมหลวงชุมพรนะคะพี่สภาพใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรวัดโสธรนะคะพี่จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นเนื้อโลหะลงยานะคะพี่ รุ่นตั้งกองทุนสภาพสวยนะคะพี่องค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ สีเขียวสวยเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสมเด็จโตวัดใหม่บางขุนพรหมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบบล็อกนะคะพี่สภาพสวยเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเสมานั่งเต็มองค์เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ หลังยัน ไม่ทราบที่นะคะพี่เก่าใช้มาสภาพสึกมาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเต่าหล่อโบราณรุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิว ออกวัดหนองอ้อนะคะพี่จังหวัดราชบุรีปีสองห้าสี่สองนะคะพี่ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะพี่ ตอกโค้ดด้านหลังนะคะ ดูง่ายนะคะพี่ทันตัวหลวงปู่หลิวปลุกเสก น่าบูชามากนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพุทธหล่อโบราณเป็นเนื้อทองผสมเก่านะคะพี่หลังมีรอยจานอักขระดูง่าย ไม่ทราบที่นะคะ เนื้อหาจัดนะคะพี่สภาพใช้เข้มขังมากนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ สวยมากนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่ ดูง่ายนะคะพี่สภาพสวยมากน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญครบเจ็ดรอบเป็นเนื้อนวะโลหะหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรีปีสองห้าห้าห้านะคะพี่สภาพสวยมากน่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลรุ่นสิบเจ็ดปีสองห้าหนึ่งสี่ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่สวยมากดูง่ายหายากน่าบูชามากๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ เจ็ดร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระเนื้อผง ใบลานบรรจุกิ่งนะคะพี่ จานอักขระยันต์ด้านหลังนะคะพี่ไม่ทราบที่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระเนื้อผง เป็นพระสมเด็จนะคะพี่เนื้อผงรัศมี กู่วัดคลองขอมนะคะพี่จังหวัดสุพรรณบุรีหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่มีคราบกุบางๆไม่ตัดปีกออกนะคะพี่สภาพเดิมๆสวยมากน่าบูชามากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะสี่ร้อยห้าสิบนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงนะคะพี่วัดปากน้ำรุ่นหกพระไตรปิฎกเนื้อฟักทองนะคะพี่หายากสภาพสวยเดิมนะคะพี่น่าบูชาองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเพิ่งเคยเจอองค์แรกนะคะพี่ราคาถูกมากนะคะพี่สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ออกวัดอินจำปาจังหวัดเพชรบุรีปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่หายากสภาพดีน่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะต่อไปนะคะพี่นี่นะคะอันนี้นะคะพี่เป็นพระนางกวักเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพสมบูรณ์เลยนะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่สีสวยนะคะ นี่นะคะพี่สีลายสวยเลยนะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อผง วัดศิลขันธ์นะคะพี่จังหวัดอ่างทอง หลังยันน้ำเต้านูนนะคะพี่ ปีสองห้าหนึ่งสาม ท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์อธิษฐานจิตปลุกเสก สภาพสวยน่าบูชามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะพี่ลายสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกปีสองห้าศูนย์แปด เป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรี เป็นเนื้อทองเหลืองชุบนิกเกิลกระไหล่ทองสภาพใช้นะคะพี่ดูง่าย หายากนะคะพี่น่าบูชามากองค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มรุ่นสายสิญจน์ไหมเป็นเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะคะพี่สภาพสวยมาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อสงฆ์ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยจังหวัดชุมพรไม่ทราบปีสร้างนะคะพี่เลี่ยมตลับทองไมคอนอย่างดี แกะชื่อวัดด้านหน้านะคะพี่สวยมากองค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ คุ้มๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะพี่กล่องสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จแพรห้าพันเนื้อผงใบลานหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรีกล่องเดิมนะคะพี่สวยมากองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่ สวยมากเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่กล่องเป็นแบบนี้นะคะ เดิมๆเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อนวโลหะอายุครบแปดสิบสี่ปีปีสองห้าสามสองนะคะพี่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะพี่ตอกโค้ดด้านหลังดูง่ายกล่องเดิมน่าบูชามากเลยนะคะพี่สภาพสวยด้วยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองพันห้าร้อย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระด้านในกันนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ สวยนะคะพี่ มีกิ่งด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ สีชมพูสวยเลยนะคะพี่กล่องเป็นแบบนี้นะคะพี่เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระนางพญาเนื้อโยกอาจารย์วิริยัง วัดธรรมมงคลนะคะพี่ปีสองห้าสี่ศูนย์กล่องเดิมๆนะคะพี่สภาพสวยองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่ ราคาถูกมากนะคะพี่ สามร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น มีดหมอใบเหล็ก นี่นะคะพี่ ตอกหน้าเกี้ยวนะคะพี่ ฝักและด้ามนะคะพี่ทำจาก ไม้งิ้วดำนะคะพี่ ไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพใช้ อันนี้นะคะพี่ขอที่ หกร้อยห้าสิบนะคะ หกร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ